มาบัดนี้ ไอ้ช้างได้อ่านตำราที่ครูชาญได้หยิบยื่นให้ เป็นจำนวน 2-3 บับ ก็เกิดแต่คำถาม มีความเข้าใจก็น้อยนิด หากแต่มีคำถามนั้นจำนวนมาก พอถึงโอกาสที่มีเวลาว่างพอ ไอ้ช้างก็เร่งรีบพาตัวเองเพื่อที่จะไปพบกับครูชาญ ที่บ้านของครูชาญ ครูชาญนั่งเงียบ หลับตา ไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้าง ไอ้ช้างเห็นแต่ไกล ก็ค่อยๆ เดินเข้าไปหาด้วยอาการอันสำรวม เข้าใจว่าครูชาญคงจะหลับกระมัง แต่ก็แปลกคน คนหลับทำไมไม่นอน จะนั่งทำไม ไอ้ช้างก็คิดอยู่ แต่ก็ไม่กล้าที่จะกระทำเสียงดัง อันจะเป็นการปลุกให้ครูชาญตื่น ก็ได้แต่ นั่งอยู่ข้างๆ รอให้ครูชาญตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะได้ตอบคำถามของมัน ที่มีข้อสงสัยจำนวนมหาศาล อ้าว ไอ้ช้าง นี่เอ็งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ผมก็มาได้สักพักแล้วครับ แล้วทำไมไม่ส่งเสียงล่ะ ผมก็เกรงว่ามันจะเป็นการรบกวนครูชาญ เห็นครูชาญกำลังหลับอยู่ <laughs> ข้าไม่ได้หลับเว้ย ข้ากำลังนั่งหลับตา แล้วก็พยายามทำสมาธิ ทำไมครับ สมาธิ มันเป็นเรื่องของข้าแล้วกัน แล้วนี่เองมานี่เนี่ย มีอะไรอีกล่ะ มีคำถามมากมายเลยครับครูที่อยากจะถามครูว่า การแพทย์ที่ครูให้ไป อ่านแล้วมันก็รู้สึกสนุกดี แต่มันก็มีหลายคำมากๆ ที่ไม่เข้าใจ ก็เลยอยากจะมาถาม อ้าว เอ็งมีอะไรก็ลองถามมา ก็ไล่ตั้งแต่คนเรา ในตำราเนี่ย อ่านไปแล้วก็พบว่า แม้จะอายุยืนแค่ไหน โดนลมก็ตาย โดนฝนก็ตาย โดนแดดก็ตาย มันจะตายได้ยังไงครับครู ผมเดินผ่านมาเนี่ยผมโดนแดด ถึงแม้จะไม่โดนฝนแต่มันก็มีโดนลมบ้าง เอาเป็นว่า3อย่างที่ทำให้คนตายเนี่ยผมโดนไปแล้ว2อย่างผมไม่เห็นจะตายเลย โถไอ้ช้าง ครูท่าน ได้เปรียบเทียบ ให้เองฟัง แล้วก็เขียนบัญญัติไว้ในตำรา ว่าในเรื่องของการเสียสมดุลของกองธาตุ อันกระทำโดยอุตุสมุฏฐาน เดี๋ยวนะครับครู กองธาตุ อะไรคือหอยทากหรือเปล่าครับ ไม่ใช่หอยทาก กองธาตุ กองธาตุของมนุษย์นั้นน่ะ มีทั้งหมด ตามตำราการแพทย์ ท่านว่า42กองธาตุ เดี๋ยวนะครูครูจำผิดหรือเปล่าครับ32กองธาตุไม่ใช่หรือ ก็มีหูมีตามีจมูกมีแขนมีขาเนี่ยนับได้32ผมไปเรียนมามี32ไม่ใช่42ก็นั่นมันตำราของเอง ตำราของเองน่ะนับตามผู้รู้ทางตะวันตก ก็ถือที่เองเรียกว่าฝรั่งนั่นแหละมันเป็นตำราของฝรั่ง ตำราไทยนี่แหละครู ท่านว่ามี32เอา32ก็32ส่วนข้ามี42ข้ามีมากกว่าเองข้าก็ชนะนะสิ <laughs> ครูชาญก็หัวเราะด้วยความชอบใจ ที่สามารถระบุจำนวนได้มากกว่าไอ้ช้าง ไอ้ช้าง จ้องมองครูชาญแล้วก็รู้สึกว่า มันชักจะไปกันใหญ่แล้วครู ไหนครูลองว่ามาสิ42กองธาตุของครูน่ะ มันมีอะไรบ้าง ถ้าจะให้ผมเล่า32กองธาตุผมก็เล่าได้นะ แล้วครูล่ะ เล่า42กองธาตุ ได้ไหม <laughs> ไอ้ช้างเอ้ยไอ้ช้าง เอ้า นั่งลง คุยกันดีๆก็ได้มา ข้าจะเล่าให้ฟัง ทั้ง42กองธาตุโดยละเอียดกันเลยทีเดียว ว่าแต่ว่านี่เอ็งนึกคึกอะไรหรือ ถึงได้มาสนอกสนใจในวิชาการแพทย์ นี่ไม่ใช่ความสนใจประเดี๋ยวประดาวใช่ไหมข้าจะได้ไม่ต้องนั่งเสียเวลา ที่จะมาเล่าเรื่องราวความรู้ทางการแพทย์ให้เอ็งฟัง เล่าให้ผมฟังเถอะครู นึกซะว่าเอาบุญ ก็ได้ก็ได้ งั้นเอ็งก็ฟังนะ ในตำราที่มีชื่อว่า ตำราธาตุสมุฏฐาน ท่านบัญญัติไว้ สิ่งมีชีวิตที่เกิดมา ล้วนประกอบด้วย ธาตุทั้งสี่ อันได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่เรียกว่าสมุฏฐานธาตุ ซึ่งอยู่ในภาวะสมดุล เกี่ยวข้องกันและกัน โดยแบ่งรายละเอียด ออกมาอย่างนี้นะ ธาตุที่หนึ่ง คือธาตุดิน เป็นธาตุที่สามารถจับต้องได้ มองเห็นได้ ท่านว่า เกสา คือผม โลมา ก็คือขน นขา ก็คือเล็บ ทันตา ก็คือฟัน ตะโจ ก็คือหนัง มังสัง ก็คือเนื้อ อ๋อเดี๋ยวก่อนครับครู ผมเคยได้ยินบทนี้ เวลามีคนบวช ท่านก็จะกล่าวบทสวดว่า เกสาโลมานะคาทันตาตะโจ ใช่แล้ว นั่นเป็นบทกรรมฐาน ที่พระอุปัชฌาย์ จะให้กับพระบวชใหม่ ได้ศึกษาถึงกรรมฐานทั้งห้านั่นเอง อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับครู เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ กล่าวเป็นภาษาไทยก็คือ เส้นผม เส้นขน เล็บ ฟัน และก็ผิวหนังของคนเรา ครับครูงั้นต่อเลยครับผมไม่ขัดแล้วครับผม อ่ะถ้างั้นข้าจะว่าด้วยบทของบาลีก่อนแล้วกันนะ เสร็จแล้ว ค่อยมาแปลให้ฟัง เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ มังสังนะหรู อัฐิอัฐิมินชัง วักกัง หะทะยัง ยะกะนัง กิโลมะกัง ปิหะกัง ปัปผาสัง อันตัง อันทะคุณัง อุทธิยัง กรีสัง มัทธเกมัทธลุงคัง ครบถ้วนทั้ง 20 กองธาตุนี้ ตามตำราท่านว่า ธาตุดินทั้ง 20 เกสาก็คือผม โลมาก็คือขน นขาก็คือเล็บ ทันตาก็คือฟัน ตะโจก็คือผิวหนัง มังสังก็คือเนื้อ นะหะรูคือเส้นเอ็น อัฐิ อัฐิคือกระดูก อัฐิมินชังคือเยื่อในกระดูก วักกังคือม้าม หะทะยังคือหัวใจ ยะกะนังคือตับ กิโลมะกังก็คือพังผืด ปิหะกังก็คือไต ปัปผาสังก็คือปอด อันตังก็คือไส้ใหญ่ อันทะคุณังก็คือไส้น้อย อุทิยังก็คืออาหารใหม่ กรีสังก็คืออาหารเก่า มัตตเกมัตตลุงคังก็คือเยื่อในสมอง ทั้งหมด 20 ประการนี้ เรียกว่าปัทวีธาตุ หรือเรียกง่ายๆตามภาษาชาวบ้านก็คือธาตุดิน ต่อไปจะกล่าววายโยธาตุก็คือธาตุลม ลำดับที่หนึ่ง อุทธังขมาวาตา คือลมพัดขึ้นบน อโทขมาวาตา คือลมพัดลงล่าง กุชิสยาวาตา คือลมในท้อง โกฏฐาสยาวาตา ลมในไส้ อังคมังคานุสารีวาตา คือลมพัดทั่วกายา อัสสาสะปัสสาสะวาตา คือลมหายใจที่เข้าออกของเรานั่นแหละ ทั้งหมดนี้ แบ่งออกเป็นวายโยทั้งหก ต่อไปจะกล่าวอาโปทั้ง 12 ปิดตังน้ำดี อัสสุน้ำตา เสมหังคือเสลด วสาคือมันเหลว บุพโพก็คือหนอง เขโรก็คือน้ำลาย โรหิตังคือเลือด สิงคานิกาคือน้ำมูก เสโทคือเหงื่อ ละลิกาคือน้ำในข้อ เมโทคือมันข้น มุตตตังคือน้ำปัสสาวะ หรือน้ำของเสียที่ออกจากร่างกายของเรานั่นแหละ ต่อไปก็จะกล่าวเตโชธาตุ สันตปักคี คือไฟอุ่นกาย ปริไทยฮักคี คือไฟร้อนละส่ำละสาย ชิระนักคี คือไฟที่เผาให้แก่ค่ำคร่า ปรินามัคคี คือไฟย่อยอาหาร นับรวมทั้งหมดแล้วก็จะแบ่งออกเป็นปัทวีธาตุ 20 อาโป 12 วายโย 6 เตโชธาตุ 4 รวมกันแล้วก็ได้ 42 กองธาตุ อย่างนี้ข้าจึงบอกว่ามนุษย์เรามี 42 กองธาตุ โอ้โห ละเอียดขนาดนั้นเชียวหรือครับครู ยังหรอกไอ้ช้าง นี่มันเป็นเพียงแค่ปฐมบทเริ่มต้นเท่านั้น มีละเอียดกว่านี้อีกเหรอครับ มันแน่นอน ยังมีละเอียดกว่านี้อีกเยอะในทางการแพทย์ ศาสตร์โบราณเนี่ยไอ้ช้างเอ้ย นับตั้งแต่พุทธกาลมา อาจจะเรียกว่าก่อนพุทธกาล ก็มีวิชาการแพทย์ปรากฏแล้วในโลกใบนี้ พอมาถึงสมัยที่ พระพุทธเจ้าท่านมีชีวิตอยู่ แล้วท่านก็ได้ศึกษา จนเป็นพระสัพพัญญู ท่านเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญ แม้แต่หมอชีวกะโกมารภัจผู้ซึ่งเป็นบรมครูทางการแพทย์ เป็นแพทย์ประจำตัวของพระพุทธเจ้า เมื่อเกิดข้อสงสัย ก็ยังไปทูลถาม พุทธองค์ก็ทรง เมตตาให้คำตอบที่ถูกต้องชัดเจน ไม่ต้องอาศัยเครื่องเอ็กซเรย์ ไม่ต้องอาศัยเทคโนโลยี เหมือนเช่นการแพทย์แผนปัจจุบัน ที่จะต้องอาศัยเครื่องมืออาศัยวิทยาศาสตร์ โอ้โห คนโบราณนี่เก่งจริงๆ เอาล่ะ ไอ้ช้าง ที่เอ็งสงสัย ข้าก็ได้เล่าให้ฟังถึง 42 กองธาตุ ผมอยากได้ตำราไปอ่านจังเลยครับครูชาญ มีตำรา เรื่อง 42 กองธาตุ ให้ผมยืมไปศึกษาหน่อยได้ไหมครับ เอ็งจำหมดแล้วหรือ ตำราสรรพคุณ ที่ข้าให้ไป อันว่าด้วย ตัวยาตัวเดียวแต่มีชื่อเรียกหลายตัว แล้วก็ข้าจำได้นะ ว่าข้าได้ให้ตำราของลุงชื่น ลุงชื่นคือใครครับ ก็ที่ปกของตำราน่ะ เขียนว่าพฤกตาจารย์ วิพุทธโยคะ รัตนรังสี ผู้แต่งตำราสรรพคุณยาเพชรน้ำหนึ่งนั่นไง ที่เอ็งได้หยิบยืมข้าไป ในครั้งที่แล้ว อ๋อ ผมรู้แล้วครับ ผมได้นำมาคืนแล้วครับ แต่ผมจำไม่ได้หรอก มันเยอะมากเลย และมันก็ทำให้ผมรู้ว่าน้ำตาล น้ำส้มสายชู ก็มีประโยชน์ในทางยา ผมไม่เคยรู้เลยว่า น้ำตาลน้ำส้มสายชู ก็ใช้กันอยู่ทุกวัน มันจะมีประโยชน์ อย่างเช่น น้ำส้มสายชูใช้ปลุกชีพจร มันมหัศจรรย์มากเลยครับ นั่นเองสนใจเข้าแล้วสิ ดีดีดี อ่านเยอะๆ ศึกษาเยอะๆ ถ้าเองอยากจะรู้ ว่าเองชอบสิ่งใดไม่ชอบสิ่งใด เองก็จงลงมือทำ ทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นนั่นแหละ เมื่อความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว เองก็จะรู้โดยตัวเอง ท่านว่ารู้โดยปัจจตัง เรียนรู้จากสิ่งผิดพลาด ไอ้เรื่องของความถูกต้องนั้นน่ะ มันเป็นของคู่กันกับความผิดพลาด เมื่อเองเชี่ยวชาญและชำนาญในความผิดแล้ว จนถึงวันหนึ่ง เองก็จะรู้ว่า สิ่งที่ถูกต้องนั้นน่ะ แท้ที่จริงแล้ว มันก็วางอยู่ใกล้ๆกับความผิดนั่นแหละ แต่คนเรานั้นน่ะ มักจะกลัวความผิด จนไม่กล้าลงมือทำ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็แน่นอน ความรู้มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ข้าก็ฝากไว้ ให้เอ็งลองเอาไปนั่งคิดดูนะ ส่วนเรื่องของตำรา 42 กองธาตุ ข้าจะให้เอ็งก็ได้ แต่เอ็งก็จะต้องมีเงื่อนไขมาแลกเปลี่ยน ครู ผมไม่มีเงินหรอกนะครับ ข้าไม่ได้หมายความว่าข้าจะเอาเงินกับเอ็งซะนี่ไร แต่เพียงแค่ว่า ของดีมีครูนั้นน่ะ จะให้กันง่ายๆ มันก็ไม่ถูกต้อง ข้ายังไม่รู้เลยว่า เอ็งจะสนใจจริงๆหรือเปล่า เอ็งรู้ไหม กว่าที่ข้าจะได้วิชาตำรามา มันไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เหมือนเอ็งนี่ เดินมา แล้วก็มาเอาวิชาไป มันง่ายเกินไปไอ้ช้างเอ้ย <laughs>